อยากจะให้รวมตัวครั้งเนี่ยเป็นการรวมตัวที่มากที่สุดในโลกตอนนี้ที่เห็นมาเนี่ยก็น่าจะมีหลักร้อยนะครับ เราจะมีหลานแล้วว่า หลังจากที่มันไม่มีน้ำเชื้อมาหลายปี
หมอทำให้
ไม่ได้ทำด้วย เดี๋ยวพามาดูรถแบบตัวเป็นๆกันเฮ้ยนี่คือครั้งแรกนะที่ผมเห็น Revuelto พี่เทพขายที่มาดาวรถนะฮะ
มันเหมือนเป็นหนี้เต็มตัว
สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับวันนี้พาแม่ออยมาออกงาน
สวัสดีค่ะ แต่งตัวตั้งแต่ตี 3
อันนี้มาถึงค่ำอีกวันนะฮะ
ไม่ใช่วันนี้มันเป็นวันพิเศษเพราะว่าครบรอบ
เฮ้ยวันนี้เป็นวันพิเศษดวงนี้วนมาฮะวนมาฮะดูฮะวันนี้คือเขาเรียกว่าเป็นงานเปิดตัวนะรถ Lamborghini Revuelto 47.49 ล้านนะฮะไม่ใช่อย่างเดียวเพราะว่ามันเป็นงานที่เขาฉลองครบรอบ 60 ปี Lamborghini เขาก็เลยมีการรวมตัวจัดที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์แล้วก็เอารถ Lamborghini มาซึ่งเขาบอกว่าอยากจะให้รวมตัวครั้งเนี้ยเป็นการรวมตัวที่มากที่สุดในโลก
ในโลกเลย
คาดว่านะไม่รู้ในโลกหรือเปล่ามากที่สุดแล้วกันตั้งเป้าไว้200 คันเราก็เป็นหนึ่งใน200นะฮะ
ส่วนหนึ่ง ส่วนหนึ่งในนั้น <laughs>
แต่ตอนนี้ที่เห็นมาเนี่ยก็น่าจะมีหลักร้อยนะครับใช่ก็จะมีเยอะเลยสวัสดีครับโอ้โหสวัสดีครับน้องโจ้
ใช่ เวอร์อะไร
มางานแต่งพี่ต้นพี่ออยนะครับก็มาแสดงความยินดีกับ
ว่า เวอร์อะไรอะ
นี่นะฮะ
เจ้าบ่าวเจ้าสาวนะครับ
โอ้โห
ขอบพระคุณ
วันนี้
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณหลานโจ้นะคะขอบคุณหลานโจ้
ครับยินดีครับ
ขอบคุณหลานโจ้
โอ้โหหลาน
โอ้โห
ใกล้แล้วใกล้เต็มแล้ว
ใกล้ละใกล้เต็มแล้วฮะมากันเรื่อยๆเลยอ่ะเดี๋ยวเราพาเดินลงรอบหนึ่งแล้วกันเนาะ SVJ นะฮะกคตอง8เบตงคันนี้
พี่อะไรนะ <laughs> ขายผักใช่ไหม
รู้เลยนะฮะเจ้าของเป็นคนปลูกผัก นะฮะอุ้ยนี่เทคนิก้าคันนี้สวยมากนะ
สีฟ้า
สีฟ้าสวยมากเลยดูดิ
ตัดคลีป
เพิ่งเห็นนะคันนี้นี่คันนี้ก็หายากครับเดียโบ
ไอ้น่ารัก ปีไหน
ของ คันนี้เหรอ19ต้นๆมั้ง
อ่า
อาจจะเป็น18ปลายด้วยมั้ง อันนี้ขออภัยคือไม่ชัวร์จริงๆนะฮะ
สวยมาก
คนนี้เขาเป็นเจ้าแม่ขายบิ๊กไบค์ มีนามว่าอะไรนะไบค์โซซตี้ป่ะ
บิ๊กไบค์โซไซตี้
ประมาณนั้นแหละเขาแบบไลฟ์สดขายรถบิ๊กไบค์นะฮะ
พี่จูนโซไซตี้เอ้
ใช่ เฮ้ยสวัสดีครับ
ยนะ
สองท่านนะสองท่านมีคนนะ
เออ
อ๋อชุดเรียบร้อย
เนี่ย เชื่อ
ไม่เชื่อไม่เชื่อจริงเหรอ
เดี๋ยวน้องจะดูรอยเว้า <laughs> เว้ากี่จุดพี่ <laughs> ได้เลยค่ะพี่จูน
เจอกันครับ มานี้ เราไล่ทางนี้นะดีกว่าไป ตรงนี้จะเป็นโซน Huracan นะฮะ Huracan โอ้โห Huracan RWD โอ้เยอะมากเลยอะเทียบ งงไปหมดแล้วฮะเยอะมากเอานี่แพทริกเหรอ
สวัสดีค่ะ
เอาแพทริกสวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แพทริกเดวัน โอ้โห
อ๋อ
โอ้โห
อ้าวไม่ยอมไม่ยอม
ไม่เบาไม่เบาโหเดี๋ยวนะคันนี้นะผมจะขโมยเขาไปรีวิวให้ดูผมจะเอาไปขับแบบให้เห็นความดิบของรถรุ่นนี้
คุย
นะฮะ
เจ้าของคนยืนอยู่ข้างหลังเอ้ยบอก
ไม่เป็นไรอย่าไปบอกเขา
ฮัลโหล
เดี๋ยวเขาเผลอเมื่อไหร่ผมจะเอาไปโอ้มี SCO มาด้วยฮะ สีนี้สวยอ่ะ สวยมาก
ครับ
ดีใจวันนี้รถแลมโบแบบเยอะแยะไปหมดแล้วแบบไม่ร้อนไม่ต้องตากฝน
สวัสดีค่ะ
โอ้พี่ปินลงดีๆลงดีๆลงดีๆโอ้ยเดี๋ยว
สวัสดีเอ้ยเซนเซอร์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  เซนเซอร์
พี่สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้โหแยกกันมาคนละคันเลยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
รับสมัครนี่อีกคนนึงเพราะรถยังเหลือ
โอ้โห ติดต่อไปนะฮะยังว่างอีกหนึ่งที่ ไปเราไปดูข้างหน้ากันต่อดีกว่า
ได้เลย
เดี๋ยวไปดูหน้าต่อไปอันนี้เป็นโซน Aventador นะฮะ V12 ตัวสุดท้ายซึ่งวันนี้ Aventador เนี่ย เปลี่ยนละก็คือเปลี่ยนมาเป็นตัวของ Revuelto นี่ไงรถพี่เจ โทษที
นั่นไง
สีขาวเงา นะฮะ สวยมาก Aventador นี่รถพี่แบงค์นะฮะ น่าจะใช่นะนี่เป็น SVJ อีกหนึ่งคันคันนี้น่าจะเป็นคันหนึ่งในไม่กี่คันที่คาร์บอนน่าจะเยอะ
มี option พิเศษด้วยนะ
ออปชั่นแพง ออปชั่นอะไรครับ
ที่หุ้มเบาะ
ต้องมองอย่างนี้ตรงนี้มืด คือว่าเขาเอาถุงคลุมเบาะไว้นะฮะสงสัยกลัวภรรยาจะทาแป้งมาเปื้อนเบาะ
แต่รถพี่ต้นบอกว่าไม่เป็นไรออย
ไม่เป็นไรครับเฮ้ยผมเบาะหนังธรรมดาผมเช็ดได้ไม่ซีเรียสนะฮะ
ก็ออยไม่ได้ทา
เขาไม่ได้ทาเขาไม่ได้ทา
เสีย
เสีย
ทาน
วู่วามตลอดนะฮะยังคามืออยู่เลยคันนี้ <laughs> คันใหม่สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค่ะ
ครับ เทคนิก้าเขาก็กำลังจะมาคันนี้ก็ร้อนอยู่ตอนนี้
ยังไงดีคะ
<laughs> ฮะ
ถ้าไม่ได้ก็ต้องคงมีสองคันนะครับ
เฮ้ยเอาเลยสองคันไปเลย
โอ้โห ระดับนี้แล้ว
ไม่รู้จะไปจอดไหนแล้วครับ
เก็บไว้เก็บไว้นะ
เป็นคอลเลกชัน
ครับ
สบายสบายอยู่แล้ว
สร้างโรงรถเลยค่ะ
ได้ครับ
เดี๋ยว296ก็มาอีกคันโอ้โห
ผมก็ปีหน้าครับก็ถ้าเกิดสมมติใครสนใจก็ติดต่อ
ฝาก
ติดต่อไปเลยฮะ
มาทางพี่ต้นได้เลยครับ
เท่าไหร่นะฮะ
ก็ตอนนี้แหละครับก็ขายดาวอยู่ที่4 ล้านครับ
เอ้ย4 ล้านโอ้ผ่านมา2
เข้า
เดือนก็ยัง4 ล้านนะ เหมือนมันผ่อนฟรีให้เขาเรื่อยๆ
ผ่อนเรื่อยๆครับ ถ้ามีใครเอาก็คงเก็บไว้อย่างเงี้ยแหละครับ
เข้าโปรเจกต์
รออีก2 เดือนนะก็ยัง4 ล้านเหมือนเดิม เฮ้ยเอาไปเถอะช่วยเขานะฮะเขาคนดี
ครับ
คันดีคนนี้ขับดี
เขาจะได้ไปเอาคันอื่นต่อโอ้โห
ใช่เขียวเหนียวซับเขียวเหนียวซับ
แต่มีทั้งเขียวมีทั้งเหลืองครับต่อไปก็แดงเขียวเหลืองแดงพอดีเลย
เขียวเหลืองแดงไม่ขอ
ใช่ใช่
หมดเลย
ไฟแดงไฟแดง
ไฟแดงเลย
ไปแดงไปแดง
โอเคครับ
ได้เลยขอบคุณค่
โอเคครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากต้นครับ
ะ
นี่โอ้โหนี่ STO 2 คันตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็น เขาเหมือนกับ lightweight อะใช่ไหมนี่ lightweight
อันนี้มันน้ำ
Performante ต่อ น้ำมัน
เอ่อปะ
ไม่เข้าครับไม่เข้าครับไม่เข้าครับ
น้ำเอ่อปะน้ำเข้า
มันไหล
flow ออกได้ใช่ไหมคะ
มัน flow ครับผม ไม่เหมือนรถพี่ปิ่นครับ รถพี่ปิ่นนะเดี๋ยวจะให้ดูเทน้ำก็ยังอยู่ นี่นะให้เห็นไหมนี่คือ
เขาของการเก็บ
lightweight ของ Huracan STO นะ
เขามีคลีบออกมาด้วย
นี่แต่ว่าอันนี้ครีบระบาย
คลีบออกมา
นี่ Performante ความโหดอยู่นี้นี่มาดู ฝาเครื่องทอง ฝาเครื่องสีทองจะไม่เหมือนกับรถ รุ่นปกตินะครับแล้วก็ลายคาร์บอนจะเป็นลายแบบนี้ เห็นไหม
นี่มีถังในตัสด้วยเหรอพี่
เฮ้ยถังในตัสอะไรวะมอนาถังน้ำเติมน้ำมาในตัส
อ๋อใช่
นี่ ALA นะฮะระบบระบายเขาจะมีช่องเนี่ยมีช่องปล่อย ลมออกมา เป็นแบบ
ถ้าเกิดว่า
ฮะ ก็คือเหมือนแบบ
ขับมาในความเร็ว
ช่วยเพิ่มแรงอะไรประมาณนี้แล้ว
อ๋อ
ก็ตรงนี้เห็นไหมคาร์บอนจะไม่เหมือนรถรุ่นปกติซึ่ง Evo ก็ยังไม่มีคาร์บอนนี้จะมี
ต้องเป็นลายนี้เลย
คาร์บอนลายนี้จะมีแค่รุ่นนี้เท่านั้นเลยนะแล้วล้อ Performante ก็จะเป็นล้อลายนี้
อืมเราจะดูออก
เฮ้ย จำไม่ชัวร์นะอ่ะเอาเป็นว่าแต่เห็นนะส่วนใหญ่จะเป็นลายนี้นะน่าจะเป็นลายนี้ไล่มาแล้วก็จะมีคาดนี้ Performante อันนี้กันชนหน้าแบบนี้ Performante พอเป็น Urus Performante ก็จะเป็นเงี้ยที่ถ้าจะนึกถึง Performante อ่ะให้นึกถึงหน้าไอ้ตัวนี้ก่อนเพราะมันเป็น Urus ใหม่ Performante ก็จะหน้าหยิกขึ้นอย่างนี้
รายละเอียดเขาเยอะอะ
นี่ยังไม่ใช่ไฮไลท์รถวันนี้นะ Revuelto ยังรถยังเยอะขนาดนี้
มาก่อนเวลา
เดี๋ยว
สวัสดีค่ะ
เฮ้ย นี่กี่โมงเนี่ยทุ่มกว่า
สวัสดีค่ะ
เขานัด2 ทุ่ม
สวัสดีค่ะ
เขานัดทุ่มนึงเอาสวัสดีครับแองจี้กี่เดือนแล้ว5 เดือนแล้วเฮ้ย เราจะมีหลานแล้วว่ะ หลังจากที่มันไม่มีน้ำเชื้อมาหลายปีมันเพิ่งจะติด
หมอเขาทำ
หมอทำให้
ไม่ได้ทำด้วย โอ้
ออกมาหน้าเหมือนใคร
ออกมาหน้าหมอ
หน้าหมอ
มานี่มาปิดงานเลยไหม
ข้าวครับ
หิวข้าวหิวข้าวหิวข้าว
กูว่าแล้ว
ตรงไหนออกง่ายป่ะ
ฮะ
จอดแล้วออกง่ายๆ
กลับไปทางออกเลยตรงนี้ <laughs> หันหัวออกรอออกเลยเฮ้ยคุณจะมากินแล้วคุณจะรีบออกก่อนเลยเหรอ
ก็นั่งย่อยแป๊บหนึ่งแล้วค่อยออก
อ่ะโอเค
ไป หาที่ไป
ไปครับเดี๋ยวน้ำมันหมดครับ
ไป มันดูขี้เหนียวน้ำมันอีกดูดิ
เติม999
99ตอนนี้ก็หาคุณภรรยาไม่เจอแล้วนะฮะ คืองานมันใหญ่มากนะฮะคนแบบเยอะมาก คิว Revuelto นี่คนดูแบบเป็นล้านนะฮะเราไม่สามารถ
Model, we have the introduction of a battery. As a challenge to have a new component, a very heavy component, we took it,
ถ่ายใกล้ได้เลย นะฮะ อาจจะได้ภาพแบบ ประมาณนี้นะ ฮะนี่ก็ คุณราฟาเอล
we decided to put battery instead of the gearbox.
มั้ง กำลังอธิบายสเปครถอยู่นะฮะส่วนเราเองก็ดูอยู่ห่างๆนะฮะไกลมาก
On the center tunnel, positioning the
นี่นะฮะแพทริก
battery in the center tunnel allows us
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โห
to have two
คนเยอะ มาก
คนเยอะมาก
major things.
สีนี้สวย
ใช่
A body weight
สุดๆอ่ะเรา
ใช่ใช่ใช่
reduction
ได้สีนี้ เลย
นี่ต้องถามสาวดีกว่า
compared to the Lamborghini
อุ้ยมีสาวสวยคนนึง
ว่า
And
น้องบูบี
in terms of
ดีฮะ
innovation,
สวยป่ะ
the EVCT is
สวยไหมฮะ จองยังครับ
หล่อป่ะครับหล่อป่ะ
จองแล้วค่ะ
state of art because the
จองแล้วด้วย
แต่
คิว
เฮ้ย
ว่า เอาไว้อยู่ที่มาเลเซีย
introduction of a dual clutch transmission with 8 gear,
อ๋ออยู่มาเลย เขามีรถเยอะมาก
ใช่
having
โ
ได้
also
ห
อิจฉา
disposing.
หลังจากที่คนน้อยลงแล้วนะฮะเดี๋ยวพามาดูรถแบบตัวเป็นๆกัน เมื่อกี้คนเยอะมากเข้าไปไม่ได้เลยเฮ้ยนี่คือครั้งแรกนะที่ผมเห็น Revuelto หน้ามันแหลมกว่าที่คิดนะ
พี่
ครับพี่
ไปขายไร่3 ไร่ครึ่ง ที่เขาใหญ่
อ่า
แต่มันก็ได้แค่ค่าเงินดาวเนาะ
โอ้โห
แต่ว่าเดี๋ยวพี่จะไปขายไร่อีกแปลงหนึ่งที่
ขาย เฮ้ย
เพชรบูรณ์
ค่ะคุณต้นได้ยินแล้วนะคะ
เพื่อจะมาจ่ายค่าดาว
ได้ยินครับ
โอเคเป็นสัญญาใจแล้วนะคะ
อันนี้คุณเป้ใช่ไหมเนี่ยโอ้โหปลอมตัวมา
ใช่ค่ะเป้ค่ะคุณต้น
เฮ้ยนี่ท่านผู้ชมฮะพี่เทพขายที่มาดาวน์รถนะฮะ
ขายที่3 ไร่ครึ่งอะเขาใหญ่ ดาวรถ
คันนี้ โอ้โหสุดยอด
คันนี้ รักขนาดไหนที่ดู
เฮ้ย นะขนาดไหนดู แสดงว่าถูกใจมาก เป็นไงพี่อ่ะ ขอความรู้สึกพี่หน่อยดีกว่า
มันเหมือนเป็นหนี้เต็มตัว
อ่ะเหมือนเป็นนี่อะไรนะเป็นนี่
เป็นหนี้สินเต็มตัว
โอ้โหผมว่าพี่เทพน่าจะเป็นคิวต้นๆใช่ไหม
คือไทยๆก็ได้ไม่รีบ
เอ้ ย ก็จองไปเป็นปีแล้วฮะ2 ปีแล้วฮะ ผมนี่ผมรู้มานะ อันนี้ให้ดูว่า ไหนๆก็ไหนๆละเดี๋ยวรีวิวคันนี้ด้วย นี่ครั้งแรกนะที่เห็นจอ 12 นิ้วนะจอกลาง8 นิ้วกว่าจอด้านนู้นอีก9 นิ้วนะฮะตรงนี้เป็นคาร์บอนหมดเลยเห็นปะ คาร์บอนหมดเลย body อ่ะคาร์บอนไฟเบอร์ที่เป็น monofil อ่ะ rack ที่เขาบอกว่าเป็นคาร์บอน4ชนิดนะครับมาผสมผสานกันแล้วก็ มันเป็นคาร์บอนที่ยาวตั้งแต่ข้างหน้ากลางหลังคือมันเป็นคาร์บอนหมดเลยอ่ะนะฮะ โอ้โหแล้วดูตรงนี้เป็นคาร์บอนเห็นไหมประตูก็เป็นคาร์บอน นะฮะ นี่คือห้องเครื่องนะเครื่องนี้คือเครื่อง V12 NA นะ 6.5 6,500 ซีซีนะครับยังคงความเป็นเอกลักษณ์ของ Lambo เครื่อง V12 นะฮะ ให้แรงม้านะ825แรงม้านะครับ อันนี้แรงม้าที่เครื่องยนต์นะครับยังไม่รวมแรงม้าของตัวของมอเตอร์ไฟฟ้าข้างหน้าเนี่ย2ตัว299แรงม้านะครับแล้วก็ข้างหลัง มอเตอร์ไฟฟ้าอีก1ตัวนะก็อยู่ที่150รวมๆแล้วนะฮะไฟฟ้าบวกน้ำมันเนี่ยอยู่ที่ 1,000 กับอีก15แรงม้า top speed 350 ก็ยังคงความแรงในระดับที่เป็นตัวสูงสุดของ Lamborghini นะฮะดูท้ายนะฮะ ท้ายนี่มันเฉียงอย่างนี้เลยอะ แล้วตัวนี้เป็น Active Aero นะ Active Spoiler นะครับเปิดได้แต่ท่อตรงนี้สวยมากอ่ะ ท่อตัวเนี้ยมันจะยกสูงกว่ารุ่นอเวนปกตินะมันขึ้นมาข้างบนเลยมันออกจากเครื่องมาแล้วมันก็มาใกล้มากเห็นไหมใกล้กว่าเดิมอีก โอ้โหมันอลังการมากขึ้นนะนี่คือ standard ของเขาที่เป็นรุ่นเริ่มต้นนะมันคือกันชนหลังเลยนะฮะพี่ทัศน์ทำไมนะฮะ
กูไปละ ไอ้นะ
จะขายใบจองเหรอพี่
ไอ้นะ
พี่เอกจองไปยังครับจองไปแล้วครับจองไปแล้วด้วย
เนี่ย ไปจองกับพี่เอก
พี่ทัศน์ก็จอง
จอง
ด้วย
แล้ว
confirm ยังพี่
เรียบร้อยเรียบร้อยใช่
เรียบร้อยด้วย ยินดีล่วงหน้าด้วยนะฮะ
อ๋อได้เลยได้เลยเอาไว้ไปนั่นออกรถด้วยกัน
โอ้สวยจริงฮะ ดูกันต่อครับผม ฮะ นี่ฮะมีคนมาขอดูไม่ทราบว่าสนใจไหมครับคุณแม็กครับ
รอพี่เบลครับ
รอพี่เบล
ชมรถพี่เบล
รอชมรถพี่เบลก่อนเป็นไงพี่
มันใหญ่กว่า
มันใหญ่กว่า Aventador นะฮะพี่บุ๊กบอก ผมขอไปนั่งได้ไหมฮะขอโทษนะฮะพี่นาทีขออนุญาตนะครับพี่นะฮะเราจะลองนั่งเข้าไปนะครับ โอ้ หลังคามันสูงกว่าเดิมในสเปคนะหลังคาเขาบอกว่าสูงกว่าเดิมประมาณ 2.6 เซนนะฮะ26 มิลนะฮะแล้วก็ตัว space ขาเนี่ยมันกว้างขึ้นประมาณ 8 เซน ก็เนี่ยฮะให้ดูเบาะอันนี้เป็นเบาะหนังนะ ก็จะเน้นความหรูหรามากกว่าแต่ headroom ดีมากครับดีกว่า Aventador เยอะมาก เมื่อกี้ยังไม่ได้คุยถึงด้านหน้านะด้านหน้าเนี่ยดู ด้านหน้านี่คือผมไม่เคยเห็นเซียนนะเป็น Y shape นะฮะแล้วมีไฟ2ตัว แล้วตัวนี้เป็นช่องดักอากาศดูดิ โอ้โห สวยมากฮะบอกเลย คือถ้าเห็นเป็นสีแบบสี gloss อะผมว่าน่าจะแบบ luxury แบบดุๆนี่ก็เป็นบรรยากาศงานวันนี้นะฮะคนเยอะมากนะคะเดี๋ยวเอาไว้มาเจาะลึกอีกทีดีกว่าวันนี้ผมลาไปก่อน แม่ออยหายไปแล้ว ไม่รู้ไปอยู่เวทีไหนนะฮะบรรยากาศสนุกมากครับขอบคุณนะครับ